อืม ตำบักฮวงบ่บ่ตำบักฮวงนะ ตำบักฮวงบ่มีเงิน อ่าตำบักฮวงบ่มีเงินสดโอนได้นะครับเด้อโอนเข้าบัญชีได้
ด้วยเหตุนี้เราเลยจะเห็นรูปปั้นนั้นหรือรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณโนตามวัดต่างๆ
เออได้แล้วบาทนี้ ได้แล้ว
การบูชาท้าวเวสสุวรรณโน
ได้แล้วคลิปเด็ด เอาอยู่ใส่รูปคน
วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณโน
โอ้สิได้เขากล้องบันนี้ล่ะเนาะเฮาเนาะ
ให้ทำในวันที่สิบหนึ่งค่ำ
อืม
โดยจุดธูปเก้าดอก
โอ้ยจะแม่น โอ้ยโอ้ยคนแห่งขี้ไล่มันจะเขากล้องมานี่ล่ะเนาะ
ดอกกุหลาบแดงเก้าดอก ตั้งนะโมสามจบ
หันหน้ามาได้แม่เจ้าก็ได้
ระลึกถึงพระบิดา
สิเข้ากล้องมันเอาข้างหันมา
มารดา ผู้เป็นอาจารย์และภาวนาคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณโน
ไผสิหูจักเอาข้างหันหูหันมาเนี่ย
ในวันนี้
ไปสิหูจักเอาขางหันแล้วอะ
เราจึงจะกระทำพิธีบวงสรวงเพื่อก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลณสถานที่แห่งนี้ตลอดจนผู้ที่มาร่วมในงานพิธี
อ่านะครับวันนี้ก็มีตำบักหุง
เป็นผู้ที่มีจิตศรัทธา
คกยักษ์นะครับคกพิเศษ
อนุโมทนาร่วมในบุญกุศลครั้งนี้ข้าพเจ้าอาจารย์พระสินพระวาดล
อืม
จะขอดำเนินการกระทำพิธีบวงสรวง
ขนม เอาเลยขนมเอาเอา
เบิกบาน
เออ
เอาไฟให้เพิ่นแบบไพ่
เบิกบารมีหลวงเบิกเนตรและอัญเชิญจาก
ไพ่ เอาขนมจีนเนี่ยขนม
บ่สัวรักกินกับว่ะ
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนสถิตณสถานที่แห่งนี้
เอาข้าวปุ้นกราฟให้เพิ่นแน่
บ่อแก้วนคร
ใส่ถ้วยให้เพิ่นแน่
ใส่ถ้วยเอาบ่ต้องบ่ต้องนั้นเด้อบ่ต้องใส่น้ำ
วัง ในสายยานพระบารมีองค์พระสักกเทว
บ่ต้องราดบ่ต้องราด
บ่ต้องราดบ่ต้องราด
ราช องค์อินทาธิราชเจ้ากราบ
ฮะ
การสา
มี
มิ
มาแล้วครับ
เอาขอบคุณแม่เนี่ย ขอบคุณแม่เสียวให้เนี่ย
ของหลายแถบ เอาไปผู้อื่นกินนั่นหรอ
โอ
บอ้บอบอบอเป็นหยัง
วะ
ค่อยกินก็ได้
แต่สิว่ามันเปื้อนนี่ไปกินทั้งรถหวะ
ของ
เออ เอาใส่ถุงยากอีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาผงนัวก่อนผงนัว
โอ้ยหน่อยโพด หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่หลายแสบหลาย
มันจังนัว
ของหนูของหนูปอน้ำตาล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ป้อนน้ำตาล
ราดมาเลยค่ะลูก
สัมพุทธัสสะ
แม่นค่ะ
นะโมตัสสะภะ
ไม่ใส่น้ำตาล
ใครจะเอาน้ำลูกมาเอาแม่ลูก
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ยมันจะกระทะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปวดหัวน้ำตาลเอาพวกเดือด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง
สุดยอดสุดยอด
รสชาตินี่แซ่บว่าแซ่บจะมาเด้อ
อะภิวาเท มิ
มากินผู้เดียวข่อย
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
แซ่บแซ่บวะ
อืม
ธัมมังนัมสสา
แซ่บแล้ว
อืมเลียมือพ่อแม่งแซ่บแล้ว
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
กินผู้เดียวข่อยเด้อใส่หลาย
พุทธบูชามหาเตชะวันโต
ได้ข่อยแตกเหรอวะ
ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพธวาโห ติโลกนถังอภิปูชยามิ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
อืม
พุทธังชีวิตังยาวะพุทธานังสรณังคัจฉามิ
ฮะ
อุสุปิโสภควาอรหัง
ไม่หยัง
โอ้ยเอาอีก
สัมมาสัมพุทโธ
มันก็เปิ้ลก็นางกับปุ่นมันก็บ่โอแหละ
เข้ามาไหม เออ เพิ่นจะเข้ากล้องกำลังเอาเพิ่นเข้ากล้องอยู่นี่เปิดเบิ่งเด้อเจ้าล่ะ
จ้า
ช่องหมวดพื้นเด้อล่ะเจ้าเข้าแล้วเด้อล่ะ
มาเขากองน้ำกันมาเฮ้ย คนสวยคนสวยบ่ต้องรับค่ะเรายูทูบปิ้นไปทางนี้ค่ะ
YouTube ล่ะ เอ อเอารายงานตัวหน่อยชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรคะ ชวีวันบรรจงจ้าตำแหน่งแพทย์ประจำตำบลค่ะ
อ่าพูดไปเลย นั่นนั่นชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไร
รายงานตัวนะครับ
กินผลกินโทษเหรอ
ชื่อพิมพ์ค่ะอรพิมพ์ค่ะอินทรสิทธิ์ค่ะ
นี่นะครับเออ
บ้านบ่อแก้วค่ะ
ชื่อพินนะครับเจ้าของโคกใหญ่ตำบักหงนะครับ
ใช่ค่ะเจ้าของเป็นเจ้าภาพอยู่นี่นะคะ
เออเจ้าภาพอยู่นี่เลยนะครับ
สรณังคัจฉามิ
อย่าลืมเด้อเปิดดูช่อง
จ้า
พอแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาคือเมื่อไหวแท้ป้าแตน
ค่ะ
คือเมื่อไหวแท้
ไอ้พอดีมีงานต่อค่ะ
เจ้าเบิงเด้อ
บ่ถ้าเอาหกตัวเจ็ดตัว
ค่อยสิลงว่า
เช้านี่
บ่ได้ตัวใดฮึ
ตำบักหงโคกใหญ่บ่อแก้วจะเปิดเข้าไปเจ้าอ่านเลยเด้อนี่ช่องหมวดฟื้นเด้อเขาจะเขียนว่า
จ้า
ที่หลังนะคะ
ตำบักหงโคกใหญ่บ่อแก้วเจ้าเปิดบักเลยรูปเจ้าน่ะ
ป้าแตนป้าแตนป้าแตนก็มาเฉยเลยดิ
นี่ดิ เอาละครับตอนนี้อันนี้ก็เป็นซุ้มนะครับซุ้ม
ค่อยประสูให้ค่อยแม่หา
ซุ้มหมู่อะไรเนาะนี่หมู่สิบเอ็ดบ่เนี่ย
หมู่หนึ่งค่ะ
หมู่หนึ่งบ้านบ่อแก้วนะครับตำบลบ่อแก้ว
ค่ะตำบลบ่อแก้ว
อำเภอบ้านม่วง
จังหวัดสกล
จังหวัดสกลนครเด้อนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้ตำบักหุ่งครกใหญ่แล้วก็ขึ้นรถแล้วนะครับตอนนี้
แล้วก็ลูกจิ้มมาเนี่ย
อ้าว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ้าวนะครับ น้องใบบุญก็จะนำพา เดินทางนะครับจะไปจุดต่อไป อ้าวนึ่งหนอคาอีกนะครับ
เตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาจริยตาปุญญาธิการัสสะ
น้องวิวนะครับนึ่งหนอคา อืม
จัพพันตรายมุวรณะสมัคคสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับอันนี้ก็เป็น ร้านตำบักหุ่งครกใหญ่นะครับบ่อแก้วตำบลบ่อแก้วนะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครเด้อครับอันนี้
สมเตสัพมหาปุริสาลักษณานุภาเวนะอาคัตวานุทัตตังคมานุภาเวนะ อัคคันตรัสตามังคลานุภาเวนะสัพพะรัตนาธมานุภาเวนะเกติปัญญานุภาเวนะพระปารมิตานุภาเวนะพระอุปปารมิตานุภาเวนะพระปารมิตาปารมิตานุภาเวนะ
อันนั้นก็จะเป็นหมู่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ขนมจีน ขนมจีนน้ำปลานิ่นนะครับ หมู่สิบเอ็ดบ้านหวานเด้อนะครับอันนี้ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครอ่านะครับ
ศีลปารมิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระอานุภาเวนะเทวธรรมานุภาเวนะ
<coughs>
จตุรสีติภาธรรมะธรรมานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
สัมมานุภาเวนะสัพพสัมมาปฏิภานุภาเวนะฉะพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะสัพพญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ
อืม ขนมจีนนะครับ ต้องกินนะครับมาแล้วนะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพบริตานุภาเวนะรัตนตยสารนานุภาเวนะตุหังสัพโรคโสกุปทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุหังสมิชันตุทีฆายุโกตุหังโหตุอัตวะสัพพิวรธรรมังสุโกโหตุสัพ พุทธาอากาสัพพะตวนะภูมิคันธามหาสมุทา
ครับตอนนี้ก็เดินทางกลับนะครับ
อารักขตาเทวตาสัทธาตุเมระวังขันตุ
มาร่วมงานแล้วก็เดินทางกลับนะครับ
ภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา
เดี๋ยว
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุขีพระวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา
เลขโชคเลขลาภเราจะมาทีหลัง เนาะได้น้ำนะบอก
สัพพะธรรมานุภาเวนัส
มี
น้ำไหม
ทธาสุขี
นี่อ่ะ
มันมี
พระวันตุเต
นู่น ดาวเลย
ภวตุสัพพะมังคลัง้รักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุขีพระวันตุเต
โอ ไปหากินน้ำก่อนนะครับ
นักขัตยะขปุตตานังปาปะขหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยะขปุตตานังปาปะขหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว
ออขอน้ำนะครับเอาขวดหน่อย
นักขัตยะขปุตตานังปาปะขหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว
อืมมันจึงกินเธอเดียวครับขอบคุณละลาย ขอบคุณครับ ครับที่มองเห็นด้านหน้าก็จะเป็น
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วัด ศรัทธารามนะครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ศรัทธาคือ เข้าไปนี้พระท่านจะเอาให้เราลูกเดียวนะครับ
พุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เราให้พระก่อน พระให้เราลูกเดียว
นะโมนะ สีสหัสสะคุณธรรมา
อืม
พุทโธธัมโมสังโฆ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวกินดูก่อนข้าวปุ้นนี่
ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชา
คือน้ำใสติงลิงแหละ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับบริเวณที่เรามานะครับก็มา
หาเหรัง
นะครับเกี่ยวกับ
ทามิภูระโต
นะครับเปิดเบิกเนตรนะครับของ
ตุโย อหังวันทามิ
พระ
โส พุทธ
เทพ
ธัมม
นะครับเวสสุวรรณนะครับโน
มิ
นะครับ อยู่ที่บ้านบ่อแก้วนะครับตำบลบ่อแก้ว อำเภอ นะครับบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับวัดที่เราเห็นก็จะเป็นวัดสัทธาราม นะครับที่ตั้งอยู่นะครับบ้านบ่อแก้วหมู่หนึ่งเหมือนเดิมกันนะครับตำบลบ่อแก้วอำเภอ บ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับมาพร้อมกับลุงพล ก็จะเดินทางกลับแล้วครับวันนี้ก็ฝากด้วยคลิปย้อนหลังนะครับช่อง ก็อย่าลืมนะครับมามาแวะ
อสัง
ทางเข้าวัด
สัพพุ
สัทธารามก็จะมี
โทมหานุโม
ซุ้มนะครับซุ้มขนมจีน
ยาวโนนามะ
บ้านว่านนะครับหมู่สิบเอ็ดแล้วก็ซุ้ม
โส ติ
ส้มตำครกใหญ่นะครับครกมหึมานะครับระดับโลกนะครับ
อิ
นะครับอร่อยมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามเจ้ามาเฟิร์นเดอร์ด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ